Jansson family จ้ามื้อนี้ก็มีแดด มีสู้นะจ้ามีแดดออกจ้าทางสวีเดน มื้อนี้ก็อากาศ โอเคนั่งข้างนอก สบายจ้าอุ่นสบายบ่เย็น เดี๋ยวลูกๆก็มาจ้ะ โอ้นเครื่องบินจ้ะ โอ้น เครื่องบินบิน บินไปใส่นอ <laughs> เครื่องบิน สวยงามจ้ะแดดออกสวีเดน ต้นไม้บัง ต้นไม้สีเหลืองหมดจ้ะ ธรรมชาติธรรมชาติจ้ะ ธรรมชาติธรรมชาติจ้า อยู่ในกลางธรรมชาติจ้ะ อากาศชื่นสดจ้ะ สดชื่นจ้า เครื่องบินไปแล้ว น่าก็อยู่บ้านนี่แหละจ้ะ ถ้ามีคนโทรมาไปทำความสะอาด น่าก็ไปจ้ะถ้าบ่มีก็ ทำความสะอาดอยู่บ้านจ้ะซักผ้าซักแพรให้ลูกให้สามีจ้า แดดออก รอลูกลูกจ้ะ เครื่องบิน บ่ได้ย่างไปเมืองมีเห็ดออกบ่ น่าย่างไปก็ค่อยออกปานใดจ้ะ เห็ดเพิงก็บ่ค่อยออกหลาย เพิงหวาน เห็ดค่อยอยู่บ้าน ก็บ่ออกหลายจ้ะ ใบไม้มันเหลือง ต้นไม้สีเหลืองหมดละ จังน้อยสิเข้าหน้าหนาวจังน้อยก็ ฮาโลวีนหน่อยจังน้อย อยู่บ้านจ้าอยู่บ้าน ใบไม้มันร่วง ธรรมชาติธรรมชาติ ต้นไม้สีเหลือง สีเหลืองหมดแล้วจ้ะ สีเหลืองเหลือง ปกติรถสิมาแล้วเด้จ้ะ คือนานมากแต่ รถกระจอด บ่แม่น นานมากแต่บ่รถ นาฬิกากันจากโมงแล้ว สิบสี่ชูกูแฟม บ่ายสองยี่สิบห้านาที ไปส่งลูกทางนี้จ้ะนี่ไปส่งลูกทางนี้ มื้อนี้วันอังคาร อาจมาซา น่าก็รอรับลูกอยู่บ้านจ้ะ รอรับลูกอยู่บ้าน ยังว่าน้ำไม้ รถรถโรงเรียน เมื่อนั้นก็จอดอยู่ทางพุ่น จอดอยู่หมองพุ่นจ้ะใกล้สิฮอดบ้านอีกครับเมื่อกี้นี่ก็ฮอดบ้านละ เขาจอดอยู่พุ่นจ้ะ อืม จอดแล้วก็ลูกก็ย่างมา แม่นบ่แม่นรถคันนั้นบ่ เสียง บ่แม่น รถบริษัทอิหยัง รถเขาจอดทำงาน รถเขาจอดทำงานจ้า ถ้ารถโรงเรียนปัญหาหยังก็ ทางคุณครูก็สิโทรมาบอกจ้ะรัตนากะ รัตนาขับรถไปรับจ้ะตั้งแต่สามีขับรถไปรับจ้ะ ถ้าลูกบ่สำบายอยู่โรงเรียน ทางคุณครูโทรมาบอกให้แม่ไปรับรัตนาก็ต้องขับรถไปรับจ้ะ เพราะว่าย่านเด็กน้อยคนอื่นเขา ติดไข้นำลูกจ้ะ ถ้าลูกมีอาการโอ้ปวดหัวไปโรงเรียนล่ะยามมื้อเช้าอาการปวดหัว ไอจั่งซี้คุณครูเขาก็สิโทรบอกผู้ปกครองให้ไปรับจ้ะ เฮาก็ต้องไปรับเด้อจ้ะ <laughs> หน้าตากเอาเสื้อผ้าลูกมาพึ่งจ้ะมาพึ่งแดด <laughs> เอาลูกเสื้อผ้าลูกชายมาพึ่งแดดจ้ะ เสื้อเพิ่นเมื่อวาน ฝนตก สิบสี่ยี่สิบแปดนาทีแล้ว บ่ายสองยี่สิบแปด ต้นแอปเปิลก็บ่มีหน่วยแล้วจ้ะ มันร่วงหมดแล้ว นะเอามาตำ เอามาดอง ยำนะจ้ะ มาแล้วจ้ารถโรงเรียนมาแล้ว รถโรงเรียนมาแล้วจ้า อืมลูกๆก็สิลงรถแล้วจ้ะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ตามรัตนากับลูกสาวเอียดิดกับอักเซนในด้วยจ้ากับเอ็นร้านในด้วยจ้า ลูกๆกำลังล้นรถจ้าสาวเอียดิดจ้า อักเซนบ๊ายบายค่ะลูกมาแล้วจ้าบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย